เริ่มแล้วรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย นำร่องสายสีม่วงและสายสีแดง สายสีแดงจะมีเส้นทางบางซื่อรังสิต และก็เส้นทางบางซื่อตลิ่งชัน ส่วนสายสีม่วงก็สำหรับชาวนนทบุรีเลยค่ะ ตั้งแต่สถานีคลองบางไผ่จนถึงเตาปูน โดยราคาเริ่มต้นนะคะจะอยู่ตั้งแต่ สิบสี่ถึงยี่สิบ บาท บางคนที่เดินทางระยะใกล้ๆยังจ่ายไม่ถึง ยี่สิบ บาท ก็ยังคงจ่ายราคาเดิมอยู่นะคะ ส่วนคนที่เดินทางไกลๆนะคะ ตั้งแต่ต้นสายยันสุดสายก็คือจ่าย ยี่สิบ บาท โดยสามารถใช้ได้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิต บัตรเดบิตที่ร่วมรายการนะคะ หรือว่าจะเป็นการซื้อเหรียญของดีมนี่ก็คือใช้เป็นบัตร เอ็ม อาร์ ที แบบนี้ก็คือแตะเข้าผ่านฉลุยราคา ยี่สิบ บาทเท่ากันเลย จากก่อนหน้านี้เวลาจะเดินทางไปไหนมาไหนทีก็โอ้โห เราไม่ใช่แค่ต่อเดียวไง เราต่อสีม่วงแล้วก็ต้องไปต่อสีน้ำเงินเพื่อไปต่อสีเขียว คือค่าใช้จ่ายค่ารถไฟฟ้าในแต่ละวันคือเยอะมากๆ สิ่งนี้ก็ถือว่าช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลยทีเดียวค่ะสำหรับคนที่ต้องเดินทางระหว่างสายสีม่วงกับสายสีแดงเนี่ย อนาคตเขาบอกว่าจะมีการติดตั้งซอฟต์แวร์ ให้สามารถเชื่อมต่อกันและเดินทางแบบรวดเดียว ยี่สิบ บาทได้ ตอนนี้ก็คือรอไปก่อนนะคะ ก็จ่าย ยี่สิบ บาท สอง รอบกันไปก่อน ส่วนใครที่ใช้งานสายสีอื่นๆไม่ว่าจะสีเขียว สีน้ำเงิน สีเหลืองอะไรก็ตาม ไม่ต้องน้อยใจค่ะ เพราะว่าเขามีแผนนะ มีนโยบายอยู่ ภายใน สอง ปีเนี่ย เชื่อว่าสถานีอื่นก็อาจจะได้ลดราคาค่าโดยสารตามไปด้วย ยังไงก็รอติดตามข่าวสารกันต่อไปค่ะ